วันพรุ่งนี้นะคะเชิญชวนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะติดตามรายการค่ะคุยเรื่องบ้านคุยเรื่องเมืองคุยทุกเรื่องกับรัฐมนตรีนะคะก็จะมาพูดคุยแบบเป็นกันเองค่ะกับนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะในประเด็นการบริหารสถานการณ์วิกฤตราคาพลังงานและการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะรัฐมนตรีก็จะมาตอบคำถามทุกข้อสงสัยของประชาชนนะคะติดตามกันได้แบบสดๆเลยวันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะเริ่มกันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสองนาทีหรือหลังเคารพธงชาตินะคะไปจนถึง เก้าโมงเช้าค่ะทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็เครือข่ายทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั่วประเทศค่ะแล้วก็สามารถที่จะรับชมออนไลน์ที่เพจ Facebook Radio Thailand Live นะคะคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะร่วมฝากคำถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะ ศูนย์สอง สองเจ็ดหก เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ที่หมายเลขนะคะ ศูนย์สอง สองเจ็ดหก เก้าเจ็ดสองหนึ่ง แล้วก็ทาง Facebook นะคะของ Radio Thailand Live ได้เลยค่ะก็ติดตามกันได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ